เช้าฝนตกเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้ฝนตก แต่ว่าอยู่ในสวนเฮาจะมีแนวกินให้เก็บ ให้เก็บอีกแล้ว <laughs> แนวกินให้เก็บอีกแล้วว่าซั่น มาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า นี่ หม่องเก่าที่เก่า แต่ว่าคนละเวลาเนาะจ้ะ หม่องเก่าก็คือเนี่ยแหละค่ะ กองฟาง กองฟางที่ป้าแตงเอามาแบบสุมๆ กันไว้เนาะ แล้วก็งวดก่อนนั่นเก็บบ่ทันอีกแล้วเห็ดเนาะ รอบนี้ก็บ่ทันคือเก่า เบิ่งดูล่ะ บานหมด บานคือเก่าจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดฟางธรรมชาติเกิดเองนะคะ แต่ว่าก็ดีอยู่ที่แบบเนี่ยค่ะ นี่ มีดอกตูมพร้อม เดี๋ยวป้าแตงจะเก็บให้หมดเลยเด้อมื้อนี้ ดอกตูมกับตูมน้อยๆ จ้ะ พุ้นน่ะ ทางพุ้น นี่ บ่หลายค่ะ แต่ว่าก็พอได้กิน เอาไปป่น <laughs> ป่นเห็ดฟางก็สิได้อยู่ดอกจักป่นหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวป้าแตงเก็บก่อนเด้อ ยามใดยามใดก็พามาเก็บแต่เห็ด ป้าแตงเป็นคนมักกินเห็ดนะคะ ยิ่งเป็นเห็ดแบบนี้แล้ว โอ้โห ชอบมาก อุ้ย เบิ่งดูล่ะ อุ้ย นึกว่ามีดอกเดียวเด้นี่ มันออกมาเป็นเงา นึกว่ามีดอกเดียว ดึงออกมามีสี่ดอก ห้าดอก อีกสองไข่ อุ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย นี่มีอีกสามไข่ นี่ เก็บบ่ฮึ แต่เก็บมื้อแลง มื้อแลงมันก็จะเป็นผู้วู โอ้ ช่วงบ่ายๆ มันก็จะเป็นผู้วูน้อยๆ ออกมา กล้องก็บ่เห็นเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าตอนนี้มันยังบ่ทันได้แจ้งเนาะ แล้วก็ฝนตก ฝนตกนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน อุ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งดู อันนี้ก็สิแบบบานแล้ว บานแล้วเกือบๆ จะเฒ่าแล้วเนาะ แต่ว่าก็กินได้คือเก่า เอาคือเก่า เดี๋ยวเก็บก่อน อุ้ย อึ๊บ นี่ค่ะ นี่ คนมักกินเห็ดมาเห็นจั่งซี้ก็จะสะออน <laughs> ป้าแตงมักกินเห็ดค่ะ เห็ดธรรมชาติเด้อ แต่ว่าเห็ด ถ้าแบบเห็ดไปซื้อเอานำตลาดน่ะก็จะบ่มักกิน เพราะว่าอันใดที่แบบธรรมชาติเกิดเองสิมันจะแซ่บกว่ากัน เอ้ย มีอีกบ่ล่ะข้างใน บ่มีเนาะ รอบก่อนน่ะ หม่องเนี่ยที่ป้าแตงเก็บอยู่นี่มันเน่า มาบ่ทันมันเน่าถิ่มหมดเลย แต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็บานคือเก่านั่นล่ะ แต่ก็เก็บเนาะจ้ะ นี่ อาหารธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ อยู่นำไร่นำสวนเฮาก็จะมีแต่แบบนี้ล่ะจ้ะ มีแต่แบบนี้ล่ะ หากินนำท่งไร่ท่งนานะคะ ไปตำป่น ฝนก็ตกเด้เดี๋ยวนี้ ได้ยินเสียงฝนบ่ค่ะ ฝนก็ตก เดี๋ยวเราเก็บไปก่อน อุ้ย ก็ได้ ก็หลายอยู่เด้นี่เด้อ บ่น้อยเด้อจ้ะเด้อนี่ มีดอกหนึ่ง เนี่ย มันจะมีไข่น้อยๆ แทรกขึ้นมาพร้อม แต่ละดอกเนาะจ้ะ เก็บก่อน ยังบ่ยังก็เก็บก่อนละ <laughs> นี่ค่ะ เก็บก่อน เก็บก่อน อึ๊บ ดีดีดอก เวลาเฮาแบบเกี่ยวข้าวแล้วเฮาอัดฟางแล้วก็เอามากองไว้จั่งซี้ พอฝนมาตกใส่ ก็มีเห็ดเกิดซุปีจ้ะ เก็บเอาโลดเนาะ บ่ต้องรอให้บานดอก เพราะเดี๋ยวต้องออกมาเบิ่งใหม่ เก็บไปเลย นี่ ไข่เห็ดฟาง ไข่เห็ดฟางน้อย ใส่ละข้างใน เอาถึงบ่ อึ๊บ ต้องเหยียบ เหยียบ เหยียบตรงนี้ แล้วก็มาส่อง ใส่ละ นี่ จุ่มหนึ่ง เก็บก่อน เก็บก่อน เกิดหม่องเก่าเลยเด้อค่ะนี่ เห็ดบ่ได้ย้ายหม่องเด้นี่ เกิดหม่องเก่าเลย นี่ อึ๊บ นี่ค่ะ มีดก็บ่ได้เอามานำดอก เดี๋ยวไปตัดอยู่ข้างใน ไปตัดขาอยู่ในเถียงคือเก่า นี่ อันนี้เก็บเอาโลดเนาะจ้ะ อุ้ย ฮ้อนฮ้อน เนี่ย เวลาเราเอามือจับหม่องนี้มันจะเป็นอุ่นๆ มีความร้อนนะคะ นี่ สมพอเห็ดเกิดละ มันมีความชื้นแล้วก็มีความร้อนอยู่ในโต ก็เลยเฮ็ดให้เห็ดเกิด นี่ค่ะ นี่ เสร็จละ นี่ก็เก็บเอาโลดเนาะ ดอกบ่ใหญ่เด้อจ้ะนี่ ได้ป่นอยู่เด้อ นี่ ได้ป่นอยู่จ้ะ ได้ป่นอยู่ น่ะ ใส่มีอีกบ่ นี่ นี่ก็ใช่ หมดไป เดี๋ยวหาก่อนค่ะ นี่ดอกนี่ ดอกนี่เน่าแล้วนี่ ดอกนี่ตั้งเมื่อวานนี่ น่าจะหมดแล้ว โอ้ พุ้น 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 พุ้นดอก <laughs> อยู่ไกลแท้ เอ้ย อึ๊บ นี่ เอา นี่ น่าจะหมดแล้วล่ะค่ะ อึ๊บ หมดแล้ว เดี๋ยวป้าแตงให้เบิ่งกองฟาง นี่ ฟางเป็นรอยๆ ก่อนเด้อค่ะ นี่กองสุมไว้แบบนี้แหละ ว่าจะเอามาเฮ็ดปุ๋ยนะคะ แต่ว่าก็ได้กินเห็ดก่อนอันดับแรก ข้างล่างนี่มีบ่นี่ บ่มี เดี๋ยวป้าแตงเอาเห็ดไปป่นก่อนเด้อจ้า